บ้านหลังนี้คือบ้านของนายใจดี และบ้านอีกหลังคือบ้านของนายใจร้าย ครอบครัวของทั้งสองบ้านนั้นประกอบไปด้วย พ่อ แม่ แล้วก็ลูก
เรามาถ่ายรูปกัน ดูกล้องดูกล้อง หนึ่งสองสาม
นี่คือครอบครัวของนายใจดี ก็ตามชื่อเลยค่ะ บ้านนี้เขาเลี้ยงลูกแบบใจดี เด็กจะได้โตมาอย่างมีคุณภาพ และเนี่ยครอบครัวของนายใจร้าย
นี่พิมพ์ ถ่ายรูปบางทีทำหน้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหมขยับมาใกล้ๆด้วย มองกล้องแล้วก็ยิ้ม
ตามนั้นแหละค่ะ บ้านใจดี เวลาลูกมีปัญหา มักจะคอยช่วยเหลือ และคอย support ลูกอยู่เสมอ
ทำอะไรอยู่ลูก
เล่น TikTok ค่ะแม่เดี๋ยวนี้เขามีหนุ่มหล่อๆเต็ม TikTok เลยสาวสวยๆก็มีนะ
สาวสวยๆเหรอลูก ขอพ่อดูด้วยสิ
นี่คุณไม่ต้องเลย เออพิมพ์ผลสอบออกแล้วไม่ใช่เหรอลูก
อ้อจริงได้ค่ะหนูกะจะเอาให้แม่ดูอยู่ นี่ค่ะแม่
อืมลูกแม่ก็เรียนเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมวิชาคณิตศาสตร์คะแนนดูน้อยๆล่ะลูก
ก็มันยากอะ
ไม่เป็นไรลูกแม่ทำเต็มที่ก็พอแล้ว
เนี่ย บ้านใจร้าย เลี้ยงลูกแบบตามสไตล์ของตัวเอง เป็นยังไง ไปดูค่ะ
นี่อีพิมพ์มึงทำอะไรของมึงเนี่ย วาดรูปอีกแล้วนะ
แม่อย่า
หยุด กูสอนมึงตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าให้ตั้งใจเรียนมากกว่านี้ นี่มันคือสาเหตุที่ทำให้มึงได้เกรดน้อย หัดทำตัวให้กูภูมิใจแบบลูกข้างบ้านเขาได้ไหม
เฮ้ย เสียงดังจังวะ
มึงก็ดูลูกมึงสิ
นี่อะไรเนี่ย มึงควรเอาเวลาเนี้ยไปนั่งอ่านหนังสือ ไม่ใช่มาวาดรูปอะไรปัญญาอ่อนแบบนี้ เกรดเทอมที่แล้วมึงก็ไม่ได้ดี ถ้าเทอมหน้ายังไม่ดีขึ้น กูจะส่งมึงไปเรียนพิเศษ
ไม่คิดหน่อยหรอคะ ว่าเขารู้สึกยังไง เวลาถูกคุณใช้ความรุนแรงใส่
ลูกกู กูจะเลี้ยงยังไงก็เรื่องของกู
แต่การบีบบังคับและทำร้ายลูกทางคำพูด ถือเป็นการใช้ความรุนแรงต่อเด็กรูปแบบหนึ่ง จะทำให้เด็กเครียดและกดดัน อาจทำให้ฝังใจได้เลยนะคะ
หืมมึงเป็นใครเนี่ย กูไม่ได้เลี้ยงลูกแบบความรุนแรง เขาเรียกว่า aggressive
ใช่ ลูกจะได้โตไปมีภูมิคุ้มกันและสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้
เอ้า ไปกันใหญ่ละ มาดูอีกบ้านหนึ่งกันดีกว่า
ไหนๆลูกก็สอบเสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินกันข้างนอกดีไหม
เย่หนูอยากไปกินสุกี้ชินชาพอดีเลย
ดีเหมือนกันแม่ก็อยากกิน
ไปกันเลย
นี่อีพิมพ์มึงยังไม่หยุดอีกนะ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าให้เวลาไปทำอย่างอื่น ไม่ใช่มาทำอะไรไร้สาระแบบนี้ มึงจะตอบขึ้นมาทำไมเนี่ย เป็นเพราะมึงนั่นแหละ ไม่เคยสอนลูกไง ลูกเร็วแล้วว่ามันทำอะไรไร้สาระแบบเนี้ย
นี่ว่าเป็นเพราะกูเหรอ
ข้างบ้านเขาเสียงดังอะไรกันอะคุณ เสียงแม่
ช่างเถอะอย่าไปสนใจเลยเราไปกินข้าวกันดีกว่า ทำอะไรก็กู เงินมันก็ยังใช้ของกูเลย มึงก็ไม่เคยทำอะไรสักอย่าง
พอได้หรือยัง หนูเหนื่อยแล้วนะ ทำไมพ่อกับแม่ต้องทะเลาะกันตลอดเลยแล้วก็เลิกด่าหนูสักทีได้ไหม เอาแต่ด่าว่าหนูโง่อยากให้หนูเป็นแบบลูกข้างบ้าน เคยรู้สึกความรู้สึกหนูกันบ้างไหมอะ
นี่อีพิมพ์มึงกลับมานี่เลยนะ มึงจะไปไหน พิมพ์
คุณอาจไม่เคยคิดว่าคำพูดของคุณนี่แหละ เป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงในครอบครัว สิ่งเล็กๆ ที่เด็กๆต้องการ มีเพียงแค่พ่อ แม่ และลูกที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เพียงเท่านั้นเองค่ะ